แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 8 กุมภาพันธ์ 2567 พรุ่งนี้ 9 กุมภาพันธ์ 2567 เงินเข้าอีกแล้วนะคะ สำหรับ 3 กลุ่มนี้เตรียมเช็คเงินโอนเข้าบัญชี สามารถกดเงินสดได้และสะสมได้นะคะ รับเร็วขึ้น 1 วันพร้อมกันทั่วประเทศ 9 กุมภาพันธ์ 2567 เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ 3 กลุ่มที่จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีผู้ได้รับสิทธิ์ในวันพรุ่งนี้ 9 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ นั่นก็คือเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการ โดยจะโอนเร็วขึ้น 1 วัน คือวันพรุ่งนี้นะคะ ไปเริ่มที่กลุ่มแรกนะคะ เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเดือนละ 600 บาท กลุ่มที่ 2 เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ 600 ถึง 1,000 บาท โดยจะโอนจ่ายเป็นขั้นบันได ช่วงอายุ 60 ถึง 69 ปี รับเดือนละ 600 บาท อายุ 70 ถึง 79 ปี รับเดือนละ 700 บาท อายุ 80 ถึง 89 ปี รับเดือนละ 800 บาท อายุ 90 ปีขึ้นไปนะคะ รับเดือนละ 1,000 บาท สูงสุดในช่วงขั้นบันไดของกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มสุดท้าย เบี้ยความพิการอายุไม่เกิน 18 ปี รับเดือนละ 1,000 บาท อายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะ รับเดือนละ 800 บาท และผู้ที่มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้รับเพิ่มอีกเดือนละ 200 บาท ทุกวันที่ 20 ของเดือนนะคะ นี่คืออัปเดตตารางเงินเข้าสำหรับ 3 กลุ่มเปราะบาง ที่จะมีการโอนเร็วขึ้น 1 วัน คือวันพรุ่งนี้ 9 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ อย่าลืมเช็คเงินเข้าบัญชีสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ อัปเดต 8 กุมภาพันธ์ 2567